วูดดี้โอ๊ตคู่รักพิธีกรดังขอบคุณอดีตนายกรัฐมนตรีเศรษฐาและผู้ที่เกี่ยวข้องผลักดันสมรสเท่าเทียมจนเป็นผลสำเร็จ เมื่อวันที่ 25 กันยายน วูดดี้วุฒิธรมิลินทจินดากับโอ๊ตอัครพลจับจิตใจดลคู่รักพิธีกรชื่อดังโพสต์ข้อความแสดงความขอบคุณนายเศรษฐาทวีสิน อดีตนายกรัฐมนตรีและผู้ที่เกี่ยวข้องที่ช่วยกันผลักดันพรบสมรสเท่าเทียมว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันแห่งประวัติศาสตร์ของประเทศไทย เพราะกฎหมายสมรสเท่าเทียมได้ผ่านเป็นที่เรียบร้อยอย่างสมบูรณ์ กว่าที่เราจะมาถึงวันนี้วูดดี้และโอ๊ตอยากจะขอขอบคุณจากใจ ถึงคู่รักทุกคู่ที่ได้พยายามฝ่าฟันอุปสรรค และต่อสู้เพื่อเรียกร้องให้ทุกคนได้รับความเท่าเทียมของการสมรสมาอย่างเนิ่นนาน ทุกคนคือฮีโร่ที่จุดประกายให้สังคมหันมาสนใจและเห็นความสำคัญของประเด็นนี้ ทุกเสียงที่ยืนหยัดสู้ร่วมกันมานั้นทำให้คนในสังคมมองเห็นและเข้าใจมากขึ้น ว่าความรักและสิทธิควรเป็นของทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน นอกจากนี้วูดดี้และโอ๊ตอยากขอบคุณหน่วยงานทุกหน่วยงาน และที่สำคัญที่สุดคือรัฐบาลทุกสมัยตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน ที่ได้มีส่วนร่วมผลักดันให้การสมรสเท่าเทียมนี้ก้าวหน้าและเป็นจริง โดยเฉพาะกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ กระทรวงยุติธรรมและคณะกรรมาธิการที่เป็นผู้สนับสนุนการสนทนามาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสมรสเท่าเทียม หรือคู่ชีวิต ซึ่งทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ทำให้เราได้มาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญในวันนี้ ขอบคุณอดีตพรรคก้าวไกลอาจารย์ทันและผู้สนับสนุนทุกคนที่ได้ทำงานอย่างหนักในการผลักดันเรื่องนี้ ที่สำคัญผมขอขอบคุณท่านอดีตนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน ซึ่งผมยังจำได้ดีว่าเมื่อครั้งที่ถามท่านว่าถ้าได้เป็นนายกรัฐมนตรี สิ่งแรกที่จะทำคืออะไรท่านตอบว่าจะผลักดันเรื่องสมรสเท่าเทียมและท่านก็ได้ทำตามคำสัญญานั้นจริงๆ ขอบคุณจากใจอีกครั้งสำหรับทุกคนที่มีส่วนร่วม ไม่ว่าจะอยู่เบื้องหน้าหรือเบื้องหลัง ผมขอให้รู้ว่าจุดยืนที่แน่วแน่และการต่อสู้ของทุกคนเป็นสิ่งที่น่าจดจำ และสำคัญที่สุดคือเราได้ร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ประเทศ